เช้านี้ขับรถมากันที่สนามบินพิษณุโลกค่ะ เราจะมารับรถคันนี้นะคะ จะเดินทางไปที่สุโขทัยค่ะ
ยิง อืม
คุณปู่คุณย่าอยากจะมาดูพระพุทธรูปองค์นี้มากเลยค่ะ ไร้ที่ติท่านพูดไม่หยุดเลยค่ะ เราก็เริ่มเดินทางค่ะ ขับรถมาจนถึงที่ลำปางนะคะ เราก็มาแวะทานอาหารกันที่นี่ค่ะ ประมาณสองทุ่มกว่าๆ พอเช้าวันใหม่เราก็มากันที่พระธาตุลำปางหลวงนะคะ ใหญ่อลังการสมชื่อค่ะ
ให้อาหารม้าด้วยเช่นกันค่ะ สิบบาท
แม่โรสก็พาลูซี่มาไหว้ขอพรค่ะ คุณปู่คุณย่าเนี่ยท่านก็มาขอดูของนะ แล้วก็เลือกซื้อเสื้อผ้ากันเยอะแยะเลยค่ะ คุณย่าเนี่ยชอบเสื้อนี้มากเลยนะ จะไว้ใส่ตอนฤดูใบไม้ผลิค่ะ ปล่อยให้พวกท่านเลือกซื้อของกันอยู่นานเลยนะคะ เราก็เริ่มเดินทางนะคะ เราจะขึ้นเชียงใหม่กันนะคะ ค่อยไปอาบน้ำกันค่ะ
ไม่ฉันจะนอนรับ
<laughs> นอนอะไรหนูเพิ่งตื่น
ไม่
จุดหมายเช้านี้ของพวกเรานะคะ ก็คือดอยสุเทพค่ะ เราก็พากันมาที่นี่นะคะ คุณย่าก็เดินดูแต่ของค่ะ มันเยอะมากแล้วนะ ท่านก็ดูนู่นดูนี่ไปเรื่อยเปื่อยนะคะ ไม่อยากจะขึ้นบนดอยซะเลยนะ กว่าจะเดินขึ้นมาถึงบนนี้นะคะ ท่านก็เหนื่อยกันสุดๆเลยนะ ก็นั่งพักผ่อนกันก่อนค่ะ
ระวังจะกัดนะคะ
อยู่บนดอยสุเทพกันไม่นานนะคะ ก็ขับรถกลับลงมาทานอาหารกันค่ะ ที่เชียงใหม่เหมือนเดิมนะ รถก็พาท่านมานวดเท้าค่ะ ท่านก็ชอบกันมากๆเลยนะ ก็ได้เวลามาผ่อนคลายค่ะ เนื่องจากคุณสามีเนี่ยขับรถอยู่คนเดียวนะคะ เขาก็ขอมานั่งฟังเพลงทานอาหารเบาๆสบายนะคะ พอเช้ามาเราก็มาดูงานดอกไม้ประจำปีของเชียงใหม่นะคะ อลังการมากค่ะ และเราก็ขับรถขึ้นบนดอยอินทนนท์กันนะคะ
เราจะกินหมู กระทะกันจะมีซอส
Bueno, yo lo viviré igual, ¿no?
Pero que
มีผัก
Ah, bueno, pero está acostumbrado.
A vivir así, entre monos.
Eh,
หมูสองชุดนะ คะ
eh, como Dios mío.
แปดร้อยห้าสิบบาทนะ ส่วนเบียร์นี่ด้วย รวมทั้งหมดก็พันหนึ่งร้อยบาทนะคะ อากาศดีมาก มันต้องกินแบบนี้แหละหนาวๆ
Andrés, haz así, mira.
Yo creo que sí. No, afilarlo.
Exacto, te iba a decir ahora, afílalo.
No, así no se hace, así no.
Salchichas. Tiene salchichas que me gustan a mí. Y a Lucía le gusta.
เราก็ได้บ้านพักหลังใหญ่เลยค่ะ หลังละ ห้าพัน บาทนะคะ อยู่บนดอยบนสุดเลย แล้วก็หนาวสุดๆด้วยนะคะ อากาศมันเย็นมากเลยนะ แต่ก็ได้กินหมูกระทะกันก็อร่อยค่ะ คุณปู่คุณย่าก็ทานเป็นครั้งแรก
Estornudo yo normalmente cuando estornudo
Estornudo normalmente.
me estoy constipada, he estornudado alguna vez, pero bueno, no es normal.
Yo te puedo prometer.
ยิ่งดึกยิ่งหนาวนะคะ พวกเราก็กินกันไว้ประมาณเกือบสามทุ่มกว่าค่ะ ทนกับความหนาวกันไม่ไหวนะ คุณปู่คุณย่าท่านก็ขอเข้าไปในห้องนอนกันก่อนเลยค่ะ กับลูซี่นะ ก็ได้เวลาอาหารเช้าค่ะ เราก็มาทานข้าวต้มกันนะ กับบรรยากาศแบบลมเย็นๆหนาวๆดอกไม้สวยๆค่ะ เช็คเอาท์บ้านพักค่ะ เราก็รีบขับรถมากันที่บนดอยสูงสุดเลยนะคะ จะพาท่านมาดูบรรยากาศสวยๆค่ะ แต่ท่านบอกว่าหนาวมาก ขอรออยู่ที่รถละกัน
De todo, calcetís, de ahora xa pasei o frío máis.
ถามเขายังราคาเท่าไหร่ ถามพี่เขาก่อนที่ราคาเท่าไหร่คะ
อร่อยอร่อย พอสายๆหน่อยเนี่ยอากาศเริ่มดีแล้วค่ะ แดดมาแล้วนะ พวกท่านก็หิวกันอีกรอบค่ะ เพราะว่าอาหารเยอะมากเลยนะ ตรงนี้จะเป็นลานจอดรถนะคะ ที่นี่บรรยากาศเย็นและหนาวมากเลยนะคะ เราอยู่ที่นี่กันอยู่นานเลยนะ เดินดูดอกไม้สวยๆค่ะ พาคุณปู่คุณย่าเนี่ยมาดูน้ำตกนะคะ แต่ด้วยความที่ทางมันทุลักทุเลมากเลยนะ ก็ต้องยกเลิกไปค่ะ เพราะว่าน้ำตกอีกอันนึงเนี่ยมันไกลมากเลยนะ ท่านสู้กันไม่ไหวค่ะ เราก็เลยเดินทางกันต่อค่ะ ไปที่เชียงรายนะ มาแวะทานอาหารกันที่นี่นะคะ ขับรถมาจนถึงตัวเมืองเชียงรายค่ะ ก็มาแวะพักกันที่โรงแรมให้เชียงรายนะคะ สวยสะดุดตาสีขาวสะอาด แล้วก็ครบครันด้วยสิ่งของทุกอย่างเลยนะคะ และมันใกล้กับถนนคนเดินถนนไนท์บาซาร์ด้วยนะคะ เราก็พากันไปเดินที่ตลาดเลยค่ะ โชคดีที่พวกเราเนี่ยยังมาทันงานจัดดอกไม้ของเชียงรายนะคะ เราก็เลยได้ดูดอกไม้สวยๆ
Charity Welfare Program of Buddha Temple.
เราก็มาแวะกันที่วัดร่องเสือเต้นค่ะ สวยอลังการมากเลยนะคะ คุณปู่คุณย่าเนี่ยชอบจริงๆเลยค่ะ แล้วก็บรรยากาศมันก็ร่มรื่นนะ สดชื่นมากจริงๆ แดดเริ่มแรงแล้วก็ร้อนแล้วค่ะ รถก็เลยพาท่านมาทานไอศครีมของบ้านเรานะคะ ราคา หกสิบบาท เราก็มาถึงวัดร่องขุ่นค่ะ แต่ด้วยความที่อากาศมันร้อนมากแล้วก็ถอดรองเท้าด้วยนะ คุณปู่คุณย่าท่านก็อยู่กันในโบสถ์เนี่ยได้แป๊บเดียวค่ะ ท่านก็ทนกันไม่ไหวนะ รถก็เลยบอกให้ท่านไปล้างไม้ล้างมือที่ห้องน้ำค่ะ ชี้ให้ท่านดูว่านี่คือห้องน้ำท่านตาค้างเลยค่ะ ขับรถต่อมากันที่แม่สายนะคะ มานัดเจอครูหนึ่งค่ะ เราจะไปกันที่วัดถ้ำขุนนางนอนนะคะ พอเรามาถึงเนี่ยบ่ายสามโมงครึ่งได้ค่ะ เขาก็จะเริ่มใกล้ปิดแล้วนะ ก็ต้องรีบเร่งกันค่ะ ครูหนึ่งเขาก็จัดแจงให้ทุกอย่างเลยนะคะ พาไปด้วยความสะดวกเลยค่ะ
Mira, y las fotos de los niños, ¿dónde
ไม่รู้ว่าเป็นความรู้สึกแบบว่าลี้ลับอะไรหรือเปล่านะคะ พอรถเข้ามาที่วัดถ้ำขุนนางนอนเนี่ยขนลุกเลยนะคะ รอบแรกนะ และก็เดินเข้ามาที่รูปปั้นของจ่าแซมนะคะ รถก็ได้รูปภาพนะ ตรงเนี้ยรถก็บอกตามตรงว่าขนลุกอีกรอบนึงค่ะ
เขาขายลูกเท่าไหร่อะมะพร้าวอ่ะ
จากนั้นเนี่ยเราก็กลับมากันนะคะ มาแวะดูของกันค่ะ คุณปู่คุณย่าเนี่ยเขามีเรื่องตลกนะคะ ย่าเนี่ยก้นติดเบาะรถค่ะ ลุกขึ้นเองไม่ได้นะ ต้องมีคนช่วยพยุงนะคะ คุณปู่ท่านก็ใส่เสื้อไม่ได้นะ ก็อยากได้เสื้อถ้ำหลวงมาก เราก็มาแวะทานอาหารกันที่นี่นะคะ ก็ยังอยู่กันที่วัดถ้ำขุนนางนอนนะ บรรยากาศดีมากค่ะ ช่วงเย็นนะ สบายๆ พอเสร็จแล้วเนี่ยครูหนึ่งก็พาไปดื่มกาแฟค่ะ ที่ตลาดแม่สายนู่นเลยนะ พอตีห้ากว่าๆค่ะ ครูหนึ่งก็มาเรียกให้ไปเดินที่ตลาดแม่สายช่วงเช้ามืดนะคะ ของจะเยอะมากค่ะ
ลูซี่กินอยู่คนเดียว
มาจากไหนอ่ะ
ห้าสิบบาท
ตลาดที่นี่อุดมสมบูรณ์มากค่ะ ก็ได้อบเชยค่ะ ไปฝากคุณย่าค่ะ
เขาบอกยืนรออยู่ไม่เอาไม่เอามาเอาสักทีเราก็ลืม
เออใช่นึกไม่ออกเลยเนี่ย
พอช่วงสายหน่อยเนี่ยเราก็เหมารถนะคะ ไปกันที่ไร่ชาค่ะ คุณปู่คุณย่าท่านอยากเห็นต้นชานะ ไม่เคยเห็นกันเลยค่ะ ที่ใหญ่ๆแบบนี้ด้วย
ฝ่าย เออเต่ามันมันกำลังผสมพันธุ์กันอยู่
ครูหนึ่งก็พาเรามาชิมชาที่ขึ้นชื่อนะคะของที่นี่ คุณปู่คุณย่าเนี่ยก็อดใจไม่ไหวที่จะต้องซื้อกลับไปที่สเปนด้วยนะคะ ตรงเนี้ยท่านก็ถ่ายรูปแล้วก็ถูกใจกันมากๆด้วยนะ
Ah, ¿dónde va el del bus?
เราก็มาอยู่กันที่ดอยตุงค่ะ จะเข้าไปที่สวนแม่ฟ้าหลวงนะคะ
เราไปถึงแล้วเราจะดูห้องไหน
¿Qué buscas?
อ่ะอย่าเพิ่งกด
บรรยากาศที่นี่ดีมากๆเลยค่ะ เงียบสงบนะ คุณปู่คุณย่าท่านก็ได้แต่ร้องแบบอื้ออึงแล้วค่ะ เพราะว่าเราก็ได้บรรยายให้ท่านฟังนะว่าตรงนี้เป็นสถานที่พักของแม่ฟ้าหลวงค่ะ ครูหนึ่งก็พาเรามาผจญภัยอีกที่หนึ่งค่ะ ดอยช้างมูมค่ะ เป็นสถานที่ที่ติดกับพม่านะคะ เราก็จะเห็นฝั่งพม่าใกล้ชิดมากเลยค่ะ จากนั้นเนี่ยก็มาที่ผาฮีนะคะ แต่คุณปู่คุณย่าท่านร้อนค่ะ ท่านก็ไม่อยากจะเดินแล้วนะ แล้วมันเดินลงเขาด้วยค่ะ
ไม่ได้
พาคุณปู่คุณย่าหนีอากาศร้อนค่ะ มาแวะทานกาแฟแล้วก็ทานอาหารกันที่นี่นะคะ สวนคุณปู่ค่ะ บอกตามตรงว่าที่นี่วิวทิวทัศน์ของเขาเนี่ยสวยทุกมุมมองจริงๆค่ะ จะมองไปทางไหนก็มีแต่ภูเขาที่ล้อมรอบร้านอาหารนี้เลยนะคะ
Oíste, Acabo de ver, acabo de ver
เราก็ขับรถมากันที่ดอยผาหมีต่อค่ะ ตรงนี้จะเป็นสัญลักษณ์ของในหลวงเราที่เคยมาเยือนที่นี่นะคะ บรรยากาศที่นี่เขาก็โอเคมากเลย ล้อมรอบด้วยภูเขาเช่นกันค่ะ เที่ยวกันจนเหนื่อยเลยนะคะ หนึ่งวันเต็มๆเราก็กลับเข้ามากันที่บ้านพักของพี่หนึ่งนะคะ มาเดินดูรอบๆให้ทั่วเลยค่ะ เช้าวันใหม่ค่ะ เดินออกมาดูนะคะ ตลาดค่ะ ใกล้กับที่พักของพี่หนึ่งมากเลยนะคะ เดินออกมาแป๊บเดียวเอง นี่ถ้ำขุนนางนอนนะคะ เห็นไกลๆอยู่นั่นค่ะ
แห้งนะคะทำเป็นไหม กรองเอาดอกมันออกแล้วก็ใส่น้ำตาล หรือก็ใส่น้ำตาลแล้วก็มากรองก็ได้
เนี่ย
เออ
ดอกสวยกำลังสดๆเลยอ่ะ
อืม พี่เก็บดอกไอ้นี่ให้ไม่เอาดอกเหี่ยวให้ไง เพราะมันมีเหี่ยวด้วยเพราะว่าเมื่อวานไม่ได้เก็บ
รถก็มาลงมือเก็บถั่วพูค่ะ ที่ฝักอ่อนๆน่าเอาไปทำกินมากเลยคุณปู่คุณย่าเนี่ย ท่านก็ตื่นกันมาแล้วนะคะ
โอ้โห ข่าวทรถ
Wow. Pero es ácido, joder. Es ácido. <laughs>
อันนี้ก็จะเป็นของฝากที่ครูหนึ่งฝากไว้ให้นะคะ จะเป็นหนังควายกรอบด้วยนะ สามีชอบกินมากค่ะ มะม่วงที่รถซื้อไว้ให้คุณปู่คุณย่านะคะ มีมะขามหวานด้วยนะ สโหนค่ะ ดอกอัญชันนะได้เยอะมากเลยค่ะ และนี่ค่ะ ฝักอ่อนน่ากินสุดๆเลย พามาดูบ้านพักที่ครูหนึ่งเขาให้เช่านะคะ อันนี้จะประมาณได้สิบคนเลยนะ ห้องใหญ่ค่ะ นี่ก็มีสี่เตียงนะคะ ห้องใหญ่มากเลยนะ นอนกันเป็นกลุ่มได้สบายค่ะ ด้านบนก็จะมีห้องพักด้วยค่ะ มองทิวทัศน์ไปในตัวด้วยนะห้องที่รถนอนเนี่ยจะเป็นห้องใหญ่เลยนะคะ
ส่วน
ก็จะนอนได้อย่างสบายสองเตียงนี่ค่ะ ลูซี่ยังไม่ตื่นเลย ห้องนอนของคุณปู่คุณย่าด้วยค่ะ ห้องนี้ก็ใหญ่เช่นกันนะ แต่จะเป็นเตียงเดี่ยวนะคะ นอนกอดกันสบาย ส่วนด้านนอกเนี่ยก็จัดงานปาร์ตี้เล็กๆได้เลยนะเนี่ย เห็นไหมคะ บรรยากาศดีมาก
ครั้งหน้าเห็นทางนี้ไม่ทันแล้ว
ก่อนจะเดินทางกลับค่ะ คุณย่าก็ขอมาแวะที่ตลาดแม่สายอีกครั้งหนึ่งนะคะ อยากได้ของเนาะก็มาเดินดูเรื่อยๆไปเปื่อยค่ะ ก่อนจากเชียงรายค่ะ ครูหนึ่งก็พาเรามานั่งกินกาแฟนะคะ ที่ลาลิตาคาเฟ่ค่ะ บรรยากาศดีสุดๆเลย
ข้างในมันจะมีรูปนางฟ้ารูปอะไรอะไรกินนารี
พอซื้อบัตรแล้วก็เดินเข้าไปด้านในนะคะ โอ้โห บรรยากาศเขานะไม่อยากจะบรรยายเลยค่ะ คนเยอะด้วยนะ เราก็ได้ทานกาแฟกันที่นี่นะคะ คุณปู่คุณย่าเนี่ยถูกใจกาแฟแล้วก็เค้กกันสุดๆเลยค่ะ
ของแพง กอดหน่อยกอดหน่อย
โอเค
Abuelo, abuelo.
Ya, Luffy.
ลูซี่ ป้าหนึ่ง
Dale, dale un abracillo, dale, dale un abrazo fuerte.
Vamos a volver a ver otra vez.
Que se vaya, ¿vale?
แล้วเดี๋ยววันที่สิบหกเจอกัน
Luego, gracias.
Yo creo que sí.
Gracias.
ที่มาพักบ้านพี่หนึ่งนะ
ที่แม่สาย
ที่แม่สายใกล้กับถ้ำขุนนางนอนนะคะ
จ้าทิปเป็นพีรีสอร์ท
ใช่อากาศดีมากแล้วก็ที่พักกว้างใหญ่ไพศาล
Triple P.
ต่อพี่หนึ่งได้นะ
Se estaba quedando congelado y yo me estoy quedando helado.
แบบดูแลดีมากเลย
Esto es lo peor, que andas así a golpes.
ร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวย
จ้าเดี๋ยวสิบหกเจอกัน
Yo ayer
Cambia frío, calor.
hice la habitación a dormir un poco allí, y desperté, me puse. Salí corriendo.
If you want to enjoy your day in Mae Sai, come to Triple P.
ขับรถกลับมากันที่พิษณุโลกค่ะ ก็มาพักผ่อนหย่อนใจด้วยการฟังเพลงสบายๆค่ะ